เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มูลนิธิมวลชนทัพภาคหนึ่งนำโดย คุณวิชัยเวชกิจวานิช รองประธานมูลนิธิ คุณวิเชียรเวชกิจวานิช ประธานจัดกิจกรรมและคณะองค์กรต่างๆ ผู้มีจิตเมตตาร่วมกิจกรรมบุญ เพื่อนผองน้องพี่ร่วมกันปันสุข มอบเครื่องอุปโภคบริโภคณบ้านบางปะกง สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา การจัดกิจกรรมครั้งนี้ ท่านพลเอกสันติพงษ์ ธรรมปิยะ อดีตเสนาธิการทหารบกเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร ได้กรุณาเป็นประธานจัดกิจกรรมและมีคณะที่เข้าร่วมที่มีจิตอาสาหลายภาคส่วน เชิญรับชมกิจกรรมและบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้นำคณะหลาย ๆ คณะมารวมกันการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคและต่างๆ อีกหลายอย่างนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งของที่เรารวบรวมกันมาบริจาคให้กับบ้านพักคนพิการบ้านบางปะกงนะฮะหน้าหน่วยงานของเราที่นำมาในวันนี้ก็มีด้วยกันหลายกลุ่มนะครับ วันนี้ก็มีชาวคณะมูลที่มวลชนทัพภาคหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนชาวศิษย์เก่าปทุมคงคานะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกสี่คูณสี่ออฟโรดนะครับ แล้วก็อีกโรตารี่ แล้วก็ไลออนนะฮะ แล้วก็รวมทั้งคณะจักรยาน แล้วก็อีกหลาย สามสี่หน่วยงานนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวิชัยเวชกิจวานิชนะครับเป็นรองประธานมูลนิธิมวลชนทัพภาคหนึ่งฝ่ายพลเรือนนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันทั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆกลุ่มนะครับและโดยเฉพาะตัวตั้งตัวตีที่ในงานนี้ก็คือคุณวิเชียรเวชกิจวานิชก็เป็นประธานในรุ่น ห้าสิบแปด นะครับซึ่งของเราได้อบรมกันมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นที่ห้าสิบแปดและกำลังรับรุ่นต่อไปคือรุ่นที่ห้าสิบเก้าแล้วก็เราจะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆฮะทำกันสม่ำเสมอมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันดารุณีเตโชดำรงศิลป์นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าสู่สมาชิกมูลนิธินะคะ ก็อยากให้มาร่วมกันนะคะ เป็นมูลนิธิที่ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆนะคะ การทำกิจกรรมของเรานะคะ ไม่ต้องมีอะไรเป็นผลตอบแทนนะคะ จะมีการร่วมกิจกรรมกันแบบง่ายๆ ใครคิดกิจกรรมใดอยากจะทำก็นำข้อมูลเข้ามา แล้วก็รวมกลุ่มกันเข้ามาทำงานนะคะ
ทำความดี
อย่างเช่นของที่เรามาร่วมบริจาควันนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่อาหาร ยา แพมเพิร์ส ข้าวสาร ของต่างๆที่เรานำมาร่วมกันในวันนี้นะคะ มีมูลค่าถึง สองแสน บาท ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสมาชิกหลายๆกลุ่มรวมกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นการร่วมมือกันของสมาชิกหลายๆกลุ่มค่ะ ซึ่งขอขอบคุณมากนะคะเอ่อก็จะติดต่อได้ทางรองประธานมูลนิธินะคะ คุณวิชัยเวชกิจวานิชนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด หนึ่ง ค่ะ ค่ะ หรือ หรือว่าจะติดต่อทางคุณวิเชียรนะคะ สมาชิกเพื่อนพ้องที่เป็นเพื่อนของคุณวิเชียรนะคะ ก็ติดต่อโดยตรงผ่านคุณวิเชียรก็ได้นะคะ เป็นประธานรุ่น ห้าสิบแปด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง นะคะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะคะ แชมป์ C H A M P N I C E ค่ะ ติดกันนะคะ
ข้างหลัง
ไอดี ไลน์ นะคะ แชมป์ไนท์ C H A M P N I C E ค่ะ ติดกันตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะคะ ตัวอักษร
ยินดีเพื่อนๆมาร่วมกันทำความดีให้กับ ประเทศไทยนะครับ ครับขอให้พวกเรามาช่วยกันครับมาสมัครเป็นสมาชิกมูลที่มวลชนทัพภาคหนึ่ง ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วมาร่วมสนุกและทำกิจกรรมร่วมกับเรานะคะ ในมูลนิธิมวลชนทัพภาคหนึ่งนะคะ กับท่านประธานแชมป์ของเรานะคะ พี่ไนท์ค่ะ แล้วก็ท่านวิชัยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกัลยาณีกลิ่นพนิษฐ์นะคะ ในนามสมาชิกของมูลนิธิมวลชนทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งมี พี่แชมป์ของเรานะคะ คุณวิเชียรนะคะ เป็นประธานรุ่น ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะ ที่พี่แชมป์เนี่ยรวบรวมสมาชิกและก็เหล่าเพื่อนๆในหลายๆที่นะคะ มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆนะคะ ซึ่งมี Rotary Universal Design และก็ยังมีหน่วยงานของ Lion มีคุณวาวานะคะ มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยอะค่ะ อยากให้พี่วาวาพูดหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงคะที่มาในวันนี้
ค่ะ มาวันนี้ก็จุดประสงค์ของในนามของคุณกัลยาณีนะคะ ในนามของค่ะคุณนีนะคะ แล้วก็มาวันนี้ก็สถานที่นะคะคนพิการ บ้านบางปะกงนะคะ ก็ พวกเราก็มีจิตอาสาแล้วยินดีที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ ในนี้ก็มีผู้พิการและเป็นที่ศูนย์พักพิงของผู้พิการ ถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมในงานนี้ ต่อเนื่องจากพวกเราทุกๆท่านทางศูนย์ก็ยินดีนะคะ วันนี้ก็รับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ในหน่วยงานที่เรามาในหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่นี่ต้อนรับ พวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และขอให้ว่าผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านก็มาดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ ให้เด็กๆผู้อยู่อาศัยผู้พิการพวกนี้ได้มีความอบอุ่นจากท่านท่านทุกๆท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะณที่นี้ค่ะ
ค่ะ และจะขาดไม่ได้เลยนะคะ พี่แชมป์คะ ขอบคุณเพื่อนๆเราหน่อยค่ะ
ขอบคุณ และขอบคุณหลาย ๆ ครั้งนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ถ้าไม่มีความสามัคคีไม่มีความรัก ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อตัวเองคงไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ความรักจะทำให้พวกเรา มีความรู้สึกสดชื่น เกิดปิติความ ยินดีร่วมกันขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านพี่ๆทุกๆท่านที่ให้โอกาสผมได้เข้าร่วมในครั้งนี้นะครับก็อยากที่จะส่งมอบความดีส่งมอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณครับ เหมือนได้คืนสิ่งดีๆคืนให้สังคมครับผมขอบคุณนะครับ
สวัสดีนะคะ อดีตนายกอาภรณ์หนูห้อง สโมสรโรตารี่เทพารักษ์ภาค สามสามห้าศูนย์ และมาในนามตัวแทนของเพจโรตารี่นิวไทยแลนด์ของของโรตารี่ประเทศไทยด้วยค่ะ ก็ขอบคุณอย่างสูงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณกลุ่มต่างๆนะคะ ที่ได้ร่วมทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคม ซึ่งโรตารี่เราก็เป็นเน้นกิจกรรมสังคมเพื่อบำเพ็ญประโยชน์อยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ และเป็นโอกาสดีที่เราได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากขอบคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ